จังหวะโบ๊ะบ๊ะแล้วไอ้ปิ๊ดกับเราแม่งไอ้เหี้ยต้องหันมามองกันตลอด
มันจะมีอันหนึ่งที่ทุกคนจะหันมามองพร้อมกันเลยคือเสี้ยววินาทีพอ one two three four ตึกตอนเนี้ยนักดนตรีก็จะนับบาร์แล้ว one two three four ส่วนนักร้องอ่ะเขาจะไม่ได้นับบาร์หรอกเขาจะไปบิวเอามันจะไปแก้ที่เที่ยง
เขาเหมือน
<laughs>
เล่นแล้วไม่มองหน้ามันด้วยนะ เล่นแล้วมองไปทางนี้ด้วย
แล้ว
แล้วยังไงต่อ
สักพักหนึ่งคือพวกนักดนตรีก็จะอยู่กับ one two three four
two three four ในหัว
ก็จะเตรียมว่าจะหนึ่งเมื่อไหร่อันนี้ก็มาเลย one two three four ว่าทุกวินาที นักดนตรีหัน แล้วพี่โอมอยู่เงี้ย
อยู่ไอ้ขนาดนั้น
เราก็เช็คไงว่านักดนตรีหลับหรือเปล่า รู้ว่านับเป็นสี่อ่ะขึ้นสามบ้างขึ้นสองขึ้นหนึ่งครึ่งบ้างอะไร
ผมไม่แปลกใจแล้วพี่ ว่าพี่กวนตีนจริง
พอมันเป็นหน้างานอ่ะพอมันเป็นกระเดื่องอย่างเดียวอ่ะแล้วมันเราบางที
มันนับไม่ถูกหรอกโอ้ยมันอยู่กันอยู่ประมาณแบบบางทีเป็นนาทีเป็นนาที
เป็นนาทีเป็นนาทีใช่ไหมพี่บิวเป็นนาที
ใช่เป็นนาทีเป็นนาที
แล้วไม่รู้ว่าพี่ตูนจะเริ่มกันเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย
มือขวากูเลยแหละ
โอ้ใช่ใช่ใช่
แรก
เฮ้ยเมื่อยป่ะเมื่อยป่ะเออ
เดี๋ยวนี้โอเคแล้ว แรกๆเมื่อไหร่มึงจะร้องเนี่ย
ยังอย่างนี้อยู่เลยอย่างนี้
หันไปบอกโจ้โจ้โจ้